สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะอยู่กับพี่เต๋านะคุณผู้ชมนะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะกระชายขาวตา BG นะคะกระชายขาวตา BG ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตา BG นะฮะใครที่มีปัญหาป่วยเรื่องสุขภาพบ่อยๆกินกระชายขาวตัวนี้ดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง มีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงนะคะ ด้วยกระชายขาวตา BG 1 กระปุกมี 30 แคปซูลนะคะราคาเพียง 290 ซื้อ 5 กระปุกเหลือเพียง 1,000 บาทถ้วนนะคะ 090-089-9996 นะคะ มากันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ พี่หมูอาซาว่าเผยลิซ่าแบ็คพิงค์เอวไม่ถึง 22 นิ้วนะคะ เปิดเบื้องหลังชุดผ้าไทยนะคะเข้ารับเหรียญนั่นเองนะคะ แน่นอนว่านะคะสาวลิซ่าแบ็คพิงค์จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นกระแสให้คนในโลกโซเชียลนะคะติดตามกันมาโดยตลอดนะคะเท่านั้นยังไม่พออย่างดีไซเนอร์อย่างพี่หมูอาซาว่าก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะถึงเบื้องหลังของผ้าไทยเนี่ยนะคะ ดีไซเนอร์สาวที่ดีไซเนอร์สาวลิซ่าเนี่ยไปออกรายการเมาส์ดีไซเนอร์นะคะพี่หมูอาซาว่าได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังผ้าไทยนะคะ เขาบอกดีไซน์ให้กับสาวลิซ่าในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะโดยพี่หมูเปิดเผยว่าลิซ่าใส่ชุดแบรนด์อาซาว่าเป็นครั้งที่ 2 ครั้งแรกคือชุดไทยสีทองในชุดนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงนะคะอลิสานะคะของลิซ่าซึ่งทางค่าย YG Entertainment เนี่ยเป็นผู้ติดต่อแบรนด์เข้ามาเองโดยระบุในสัญญาว่ากระบวนการทุกอย่างต้องมีความเป็นความลับนะคะพร้อมกับเล่าถึงความลำบากใจในช่วงโควิดที่ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศไปวัดตัวลิซ่าได้จึงจำเป็นต้องนะคะตามหานางแบบที่มีสรีระใกล้เคียงกับลิซ่ามามากที่สุดเพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนในการวัดเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ ในส่วนของชุดเดรสที่ลิซ่าสวมใส่ไปรับพระราชทานเครื่องราชนะคะจากพระเจ้าชายชาลเนี่ยนะคะที่3เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของอาซาว่าด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมขานะคะแถมชุดดังกล่าวลิซ่าก็เลือกมาเองนะคะโดยทางแบรนด์ก็มีการปรับนะครับมีการปรับไซส์เล็กน้อยนะคะกว่า XS นะคะเพราะเมื่อนะคะครั้งตอนประดิษฐ์ชุดไทยลิซ่ามีเอวเพียง 22 นิ้วครึ่งแต่ครั้งนี้ลิซ่ามีเอวลดลงไปอีกคาดว่าเอวน่าจะเล็กกว่า 22 นิ้วพร้อมทั้งเผยว่าลิซ่าอยากจะสวมชุดนะคะจากแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยทุกๆ ครั้งที่มีโอกาสนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะนะคะเธอก็เป็นคนที่รักแบรนด์ไทยจริงๆเธอก็เป็นแบรนด์ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันที่อีกหนึ่งนักร้องสาวนะครับโบกี้ไลออนนะครับเปิดหุ่นล่าสุดนะคะลั่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะถือเป็นนักร้องสาวที่งานแน่นนะคะอีกคนหนึ่งสำหรับโบกี้ไลออนเจ้าของเพลงฮิตมากมายเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะยังขึ้นชื่อว่าเสียงดีด้วยเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่พร่องนะคะเพราะสาวโบกี้เนี่ยก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังด้วยไลฟ์สไตล์นะความสวยโดดเด่นแถมหุ่นก็ดีสุดๆด้วยเช่นเดียวกันจนกลายเป็นไอดอลของหลายๆคนนะคะแต่ล่าสุดนะคะโบกี้ออกมาอัปเดตหุ่นปัจจุบันผ่าน IG Story นะคะ Instagram ส่วนตัวเผยให้เห็นนะคะหน้าท้องและก็เอวของตัวเอง อ๋อ พร้อมข้อความระบุว่าโบกี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเรียกว่าแปลกตาไปจากเดิมมากเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะเขาคงจะทานเยอะหรือเปล่านะคะเหมือนจะหนาขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรยังเด็กอยู่ยังลดได้ค่ะลูกขานะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเอวก็ลดได้หุ่นก็ลดได้น้ำหนักก็ลดได้แต่เรื่องของสุขภาพนี่มันลดไม่ได้นะมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแนะนำกระชายขาวตา BG นะคะดูแลสุขภาพของคุณใครจะเป็นโรคภูมิแพ้ก็สามารถที่จะทานได้ด้วยเช่นเดียวกันกระชายขาวตา BG ดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างและนอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังช่วยดูแลสุขภาพของคุณด้วยสารสกัดจากมะขามป้อมบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอด้วยกระชายขาวตา BG 1 กระปุกมี 30 แคปซูลทานวันละ 1 เม็ดก็พอนะคะแล้วก็กระปุกละ290 บาทซื้อ 5 กระปุกเหลือเพียง 1,000 บาท 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ